สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ กระเบื้องปูพื้น เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญของตัวบ้าน เพราะเมื่อเวลามีแขกเข้ามาเยือน ก็ต้องมีการเดินเข้ามาภายในบ้าน และยิ่งถ้าเกิดว่ากระเบื้องปูพื้นของคุณ มีความน่าหลงไหล สวยงาม และมีสีสัน ไม่แน่นะว่าแขกผู้มาเยือนของคุณ จะเอ่ยคำชมเจ้าของบ้านอย่างคุณว่า พื้นสวยดีนะ โดยในวันนี้ เราจะมาแนะนำว่า กระเบื้องปูพื้นแบบไหน เหมาะแก่ตัวคุณมากที่สุด ประเภทของกระเบื้องปูพื้น ที่ได้รับความนิยม พร้อมคุณสมบัติที่แตกต่างกัน สามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทดังนี้ เซรามิก มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับหินมากที่สุด ให้ความแข็งแรงต่อการใช้งาน เหมาะสำหรับการตกแต่ง มีราคาที่ไม่สูงมากนัก ข้อควรระวัง กระเบื้องชนิดนี้มักจะไม่เหมาะกับพื้นผิวที่เปียกน้ำ เพราะอาจจะทำให้เกิดการลื่นไถลได้ครับดินเผา มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับดินมากที่สุด นิยมใช้งานบริเวณนอกบ้าน เพราะจะทำให้มีความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ ยังช่วยระบายความร้อนและความชื้นได้อีกด้วยนะครับ ไม่ลื่นง่าย เมื่อมีการเกิดหยดน้ำใส่ จนเป็นตะไคร่ หรือน้ำขัง สามารถทำความสะอาดออกได้ง่าย ราคาเองก็ค่อนข้างเป็นมิตร แต่ข้อควรระวัง กระเบื้องชนิดนี้ควรมีการปูระยะห่างให้เหมาะสม หรือให้พอดีกัน ไม่เช่นนั้น อาจจะทำให้กระเบื้องเกิดการแตกร้าว บวมในการใช้งานในระยะยาว โมเสก มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับแก้วมากที่สุด มีความใสและมันวาว ความแข็งแรงผสมผสานเข้ากับความทนทาน นิยมใช้ตกแต่งพื้นบ้าน หรือทำเป็นลวดลายต่างๆบนผนัง เสริมสร้างให้บ้านของคุณ มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทำความสะอาดก็ง่าย แต่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงเอา แก้ว มีคุณสมบัติคล้ายกับโมเสก แต่เสริมด้วยการเคลือบแก้วทับเข้าไป ทำให้เกิดลวดลายที่มีความมันวาวมาก และสวยงามกว่า ส่วนใหญ่ นิยมใช้ในการตกแต่งผนัง หรือจะทำเป็นกำแพงแก้ว ที่ให้ความใส ส่วนข้อควรระวัง มักจะมีความแข็งแรงและทนทานที่น้อยมาก แตกหักง่าย เหมาะกับการตกแต่งเพื่อความสวยงามมากกว่า ส่วนเรื่องราคานั้นก็คงจะสูงตามความ และวันนี้ Home of No ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ